ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมวันนี้นะครับอยู่เกม Toilet Tower Defense นะครับตอนนี้ Toilet Tower Defense ก็ได้ทำการอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เป็นอัปเดตที่ผมว่าใหญ่พอตัวนะครับก่อนเราจะไปคุยเรื่องอัปเดตกันนะครับวันนี้เนี่ยผมมีโค้ดมาแจกนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมจะบอกนะครับก่อนที่เราจะเอาโค้ดไปใส่กันนะครับตอนนี้เนี่ยเกมเนี่ยได้เปลี่ยนช่องทางการใส่โค้ดนะครับ ไอวิธีการที่คุณแบบว่าสมัยก่อนเราจะทับ redeem ใช่ไหม ตอนนี้จะใช้ไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้คือใช้ไม่ได้แล้วนะครับ วิธีการใส่โค้ดนะครับ ให้เรากดที่ shop นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาให้สุดเลยนะครับ จะเห็นว่าโค้ดเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ให้กดมาที่ shop นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาให้สุดนะครับ จะเจอโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับ สำหรับโค้ดนะครับ โค้ดนะครับก็คือ AUTO นะครับ แล้วก็ SKIP นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือผมใส่โค้ดไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าคนดูใส่โค้ดนี้นะครับ ก็จะได้ coin ทั้งหมด 200 นะครับ ก็ นิดเดียวนะครับ นิดเดียว <laughs> ทำไมมันแจก 200 วะ โอเค ช่างมันช่างมันนะครับเรามาคุยเรื่องอัปเดตต่อเลยนะครับ สำหรับอัปเดตนะครับ มีตัวเพิ่มเข้ามา 2 ตัวนะครับ เป็นตัวระดับ Epic กับระดับ Uncommon นะ ซึ่ง แบบเดิมเลยนะครับ อันนี้เป็นตัว Epic ใช่ไหม ผมสุ่มไม่ได้นะครับ หมดไปประมาณ 3,000 นะครับ ไม่รู้ถึง 4,000 หรือเปล่านะ แต่หมดไป 3,000 ขึ้นนะครับ สุ่มไม่ได้นะ ไม่ออกนะครับ Legend ออกมา 2 ตัว <laughs> โอเค ก็ตัวเนี่ยจะเป็นตัวนี้เลยนะครับผม Medic Cameraman นะครับ แล้วก็ Car Speakerman นะครับ ผมว่าตัวนี้เนี่ยผมอ่านความสามารถมานะครับ คือตัวเนี้ย Medic Cameraman นะครับ จะสามารถล้างสถานะนะครับของตัว Tower เรานะครับ ที่โดน stun ได้นะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นตัวที่จำเป็นนะครับ ส่วนตัวนี้น่าจะเป็นตัว Uncommon นะครับ ผมว่าก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็ เอาไว้ให้ผู้เล่นใหม่ใช้ไปแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับ 2 ตัวที่ใหม่ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเป็น Leaderboard นะครับ จะสังเกตว่าตอนนี้อันดับ1อยู่ 300 win นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวสักวันผมอาจจะได้ขึ้นไปนะ อาจจะเห็นหน้าพี่นะครับขึ้นอยู่นะครับ อาจจะประมาณอันดับล่างๆหน่อย <laughs> โอเคหยอกหยอกนะครับ แล้วก็ระบบต่อไปนะครับ อันนี้หลายคนน่าจะชอบนะ ก็คือระบบ Autoskip นะครับ เป็นเกมนี้เนี่ย Autoskip คือมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม ถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ มันจะเป็น Autoskip นะครับ แล้วเราก็กดคลิกเดียวนะครับ มันก็จะแบบว่า Autoskip ให้เลยนะครับ เราไม่ต้องไปกดเองแล้วนะครับ ตอนนี้ อันนี้ระบบนี้ผมชอบมากนะ คือกว่าจะเอาเข้ามานี่ก็ผ่านมาหลายอัปเดตอยู่นะครับ ก็ดีกว่าไม่เอาเข้ามาก็โอเคอยู่นะครับ ต่อไปก็โค้ดเมนูนะครับ ช่วงต้นคลิปผมอธิบายไปแล้วนะครับ แล้วก็ Setting นะครับ Setting ตอนนี้เราสามารถปิดเพลงได้แล้วนะ อันนี้คือเป็นปัญหาที่ผมบ่นมาค่อนข้างนานแล้วนะครับ ในที่สุดเขาก็เอาเข้ามาทันที ส่วนเรื่องการรีวิวตัวใหม่เนี่ย เดี๋ยว ตัว Epic เนี่ย เดี๋ยวน่าจะอาจจะได้ทำคลิปเร็วๆนี้นะครับ แต่อาจจะไม่ใช่ตอนนี้นะ เพราะว่าตอนนี้ต้องไปฟาร์มตังก่อนนะ เพราะว่าตังพี่หมดนะครับ ก็มาเลยแล้วกันนะสำหรับอัปเดตใหม่ วันนี้ก็ต้องขอตัวแค่นี้ครับผม บ๊ายบายครับ